ถ้าพูดถึงการลงทุนที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ตอนนี้ ต้องบอกเลยว่า BTS กำลังปล่อยหุ้นกู้ชุดใหม่ ที่อาจทำให้ตลาดคึกคักขึ้นทันทีเพราะอัตราดอกเบี้ยที่เสนอถือว่าน่าสนใจไม่น้อย แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้มีรายละเอียดที่คุณอาจยังไม่รู้ BTS Group Holding จำกัด มหาชน หรือ BTS เตรียมเปิดขายหุ้นกู้ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งออกเป็น สอง ชุดชุดแรก มีอายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนชุดที่ สอง อายุ สาม ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้ง สอง ชุดเป็นหุ้นกู้ชนิด ระบุชื่อผู้ถือไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีหลักประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ครบถ้วน เปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายน และ หนึ่ง ตุลาคมนี้สำหรับทั้งนักลงทุนทั่วไป และนักลงทุนสถาบัน การจำหน่ายครั้งนี้ผ่านผู้จัดการการจัดจำหน่ายถึง สิบเอ็ด แห่งได้แก่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทร บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย และบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กปริง ซึ่งถือว่าครอบคลุมช่องทางการลงทุนอย่างกว้างขวาง BTS ยังได้รับการจัดอันดับเครดิตจาก ทริสเรตติ้ง ที่ระดับ บี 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 พร้อมแนวโน้ม คงที่ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม Investment Grade สะท้อนถึงฐานะการเงินที่มั่นคง โดยมีรายได้จากการให้บริการเดินรถไฟฟ้า และซ่อมบำรุงที่ต่อเนื่อง รวมถึงธุรกิจสื่อโฆษณาที่มีเสถียรภาพสูงชูดีรุ่งเรือง ผู้อำนวยการใหญ่สายการเงินของ BTS เปิดเผยว่าเงินทุนที่ได้จากการขายหุ้นกู้ครั้งนี้จะนำไปชำระคืนหนี้เดิมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัท แต่คำถามที่น่าสนใจคือในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันอัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่าดึงดูดพอหรือไม่ นักลงทุนบางคนอาจมองว่าปลอดภัยและคุ้มค่าขณะที่บางคนอาจมองว่ามีทางเลือกอื่น ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับข้อเสนอครั้งนี้ จะคว้าโอกาส หรือรอดูสถานการณ์ก่อน